ครับสวัสดีครับทองประเสริฐฟาร์มนะครับก็มีโอกาสนะครับมาพูดคุยนะครับก็จะ มีหัวข้อดีๆนะครับมาเป็นสาระความรู้นะครับถึงแนวทางการพัฒนาไก่นะครับแล้วก็เป็นข้อมูลเพื่อการศึกษาเพื่อ เป็นประโยชน์นะครับกับมือใหม่นะครับแล้วก็ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใน อาชีพเกษตรกรในการเพาะพันธุ์ไก่แบ่งปันนะครับ ผมเองก็ทองประเสริฐฟาร์มนะครับมี YouTube สองช่องนะครับให้ให้ให้ติดตามนะครับก็คือทองประเสริฐฟาร์มกับทองประเสริฐฟาร์มดำเจาะเกาะพัฒนานะครับ แล้วก็มีเอ่อ Facebook นะครับทองประเสริฐฟาร์มนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ศูนย์ แปด หนึ่งตองห้าตองสามสี่นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่งตองห้าตองสามสี่นะครับแล้วก็มีไลน์กลุ่มแล้วนะครับ ทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์นะครับของไลน์กลุ่มไว้ให้นะครับชื่อเป็นไลน์สแควร์นะครับชื่อทองประเสริฐฟาร์มนะครับเอาไว้พูดคุยกันนะครับในกลุ่มนะครับ ก็วันนี้นะครับมีสาระความรู้นะครับจะมาแบ่งปันนะครับ ถึงเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาไก่นะครับ หัวข้อก็คือการนำเข้านะครับลูกเพาะของตัวเองนะครับกลับมาที่ฟาร์มนะครับ ได้ประโยชน์อะไรนะครับ คือ ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับผม เริ่มเพาะพันธุ์ ไก่เนี่ย แบ่งปันมาได้ประมาณเกือบสองปีแล้วนะครับก็คือปีกว่าแล้วนะครับแน่นอนครับลูกเพาะชุดแรกของผมเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ ผมเองเนี่ยแบ่งปันลูกไก่นะครับไม่ใช่ไก่หนุ่มนะครับลูกไก่ตอนสองเดือนถึงสามเดือนนะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับคราวนี้เนี่ย มันเป็นแค่แนวทางจินตนาการที่คิดว่าออกมาดีนะครับคราวนี้พอช่วงแรกแบ่งปันไปหมดไม่ได้เก็บไว้เช็คเลยนะครับก็จะไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับถึง การพัฒนาสายพันธุ์ที่ตัวเองได้ทำไปว่าเป็นแบบไหนนะครับตอนนี้นะครับก็เริ่มมีโอกาสนะครับได้นำกลับนะครับลูกเพาะตัวเองเนี่ยหลายสายเหมือนกันที่ตัวเองมีความสนใจนะครับที่จะมาพัฒนานะครับในเชิงกีฬานะครับหรือเชิงแนวทางที่จะพัฒนาให้มันดีขึ้นไปอีกนะครับว่าเราขาดอะไรนะครับแล้วผมเรียนอย่างนี้นะครับในการพัฒนานะครับอยากให้ พี่น้องทุกท่านนะครับพัฒนาเนี่ยมองไปไกล อย่ามองแค่วันนี้นะครับถ้าท่านทำวันนี้นะครับเห็นตลาดวันนี้แล้วท่านทำนะครับกว่าท่านจะทำสำเร็จนะครับตลาดมันเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับท่านต้อง คาดการณ์ให้ดีนะครับว่าตลาดหลังจากนี้เนี่ยความต้องการหรือแนวทางการพัฒนาแบบไหนเนี่ยตอบโจทย์ตลาดนะครับอันนี้พูดถึงอยากจะทำเป็นอาชีพนะครับถ้าเอาที่ชอบนะครับแบบไหนก็ได้ทำเลยที่ต้องการนะครับแต่ถ้าอยากพัฒนาเพื่อทำเป็นอาชีพนะครับต้องต้องมองให้ให้ขาดนะครับว่าตลาดต้องการแบบไหนนะครับ แล้วแบบไหนเป็น เอ่อสิ่งที่ตลาดต้องการนะครับ ถ้าถ้าท่านทำเพื่อใช้งานเองไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าทำถ้าทำเพื่อแบ่งปันเนี่ยต้องคิดถึงตลาดเป็นหลักนะครับ แนวทางด้วยบวกการตลาดด้วยนะครับเดินคู่ไปพร้อมๆกันนะครับถึงจะแบ่งปันได้นะครับถึงจะมีคนชอบในสายสายพันธุ์ที่ท่านพัฒนานะครับ ก็ ผมเองนะครับก็ได้นำเข้านะครับ ลูกเพาะตัวเองกลับมาหลายตัวในช่วงนี้นะครับก็อย่างที่อัปเดตในไลน์กลุ่มไปนะครับหรือไม่ก็ทาง Facebook นะครับก็วันนี้ก็มาพูดถึงนะครับการนำนำกลับลูกเพาะตัวเองนะครับพอเรานำกลับเข้ามานะครับ อันเนี้ยมันสำคัญตรงที่ว่าตอนตัวผมเองนะครับลูกไก่ทุกตัวที่แบ่งออกจากฟาร์มไปนะครับมีทั้งกิ๊บปีกแล้วก็ใบประวัตินะครับเมื่อผมนำกลับเข้ามาผมก็จะรู้ว่า พ่อพันธุ์ตัวไหนแม่พันธุ์ตัวไหนนะครับอายุวันทำวัคซีนวันไหนนะครับแล้วเราก็นำมาพิจารณาว่าแนวทางที่เราทำไปตอนนั้นเนี่ย ผลลัพธ์ที่เรานำกลับเข้ามาเนี่ย มันใช้งานได้จริงไหมในเชิงกีฬานะครับหรือเชิงพัฒนาสายพันธุ์นะครับ นะครับก็ขึ้นอยู่กับ ที่ ท่านต้องการแนวทางที่ท่านอยากทำนะครับพอท่านนำกลับมานะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าพอนำกลับเข้ามาแล้วเนี่ยสายพันธุ์ไหนบ้างแล้วผมเห็นช่องทางตรงไหนหรือแนวทางตรงไหนเนี่ยที่เป็นประโยชน์นะครับถึงมาทำคลิปอันนี้ให้กับ เอฟ ซี นะครับยกตัวอย่างนะครับ เอ่อ ผมเนี่ย เอ่อนำพูดถึงตัวที่นำเข้ามาก็แล้วกันนะครับ เป็นลูกเจ้าทับทิมแดงนะครับทับทิมแดงเนี่ยไม่ใช่สายดำเจาะเกาะนะครับทับทิมแดงเป็นยอดมงคลนะครับบวกกับเยียบาบูนะครับเป็นสายยอดมงคลนะครับเป็นไก่เชิงก็จริงครับแต่มีสีสันเป็นทางเยียนะครับก็มีกลุ่มตลาดที่ลูกค้าที่ชอบแบบนี้นะครับแบบ เยียที่เป็นเชิงนะครับคราวนี้ ผมพัฒนาเนี่ย สายดำเจาะเกาะเป็นหลักนะครับลูกไก่ที่ออกจากบ้านไปก็จะติดเลือดดำเจาะเกาะไม่มากก็น้อยนะครับทุกตัวติดหมดนะครับพอตัวนี้เนี่ยผมพัฒนาก็คือเอาทับทิมแดงครับผสมกับแม่ที่เป็นลูกสาวดำนะครับดำเจาะเกาะพยัคฆ์เล็กนะครับ ลูกตัวนี้เนี่ย ที่ผมนำกลับเข้ามาเนี่ยลูกเจ้าทับทิมแดงนะครับ ก็จะติดเลือดดำนะครับ ก็จะติดเลือดดำนะครับเพราะแม่เป็นลูกดำนะครับพ่อเป็นต่างสายนะครับแล้ว ยิ่งเห็นคลิปนะครับที่ พี่พงศักดิ์นะครับแบ่งปันมาให้ดูนะครับก็เห็นแล้วชอบมากนะครับติดตานะครับจึงเอ่ยปาก ขออนุญาตพี่พงศักดิ์นำกลับนะครับเข้ามาพัฒนานะครับพี่พงศักดิ์ก็มีน้ำใจนะครับอยู่จังหวัดชัยนาทนะครับก็ยินดีให้ผมมาเป็นแนวทางในการพัฒนาต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับพี่พงศักดิ์นะครับพี่หนุ่มนะครับก็ พอได้แบบนี้นะครับก็ก็จะเห็นแนวทางที่เราพัฒนาไปว่าต่างสายเข้ากับสายดำสิ่งที่เราได้มีอะไรแล้วสิ่งที่เราขาดมีอะไรเราจะได้เห็นนะครับในลูกไก่ตัวนี้ที่เรานำกลับมานะครับเชิงชนก็ดีนะครับหรือเอ่อสไตล์เชิงของมันเบอร์แข้งนะครับลักษณะนิสัยใจคอนะครับเราจะได้ศึกษาจากมันนะครับผมเองนำกลับเข้ามาเพื่อศึกษาแนวนี้นะครับว่า ใช้งานได้จริงไหมในสนามนะครับแล้วก็ มีอะไรที่ยังขาดไปนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นลูกเจ้ากำไรทองกำไรทองตอนนี้ป่วยนะครับผสมไม่ได้นะครับก็เป็นกำไรทองบวกกับลูกสาวเทาดำของพี่คมเพชรนะครับก็พี่แว่นที่อยู่บางสะพานน้อยนะครับยินดีแบ่งกลับให้ผมมาเป็นแนวทางในการพัฒนานะครับก็เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำการพิสูจน์ดูนะครับ ว่าสองตัวนี้กลับมาเนี่ยสิ่งที่ได้กลับมาดีไหม อย่างแรกนะครับผมต้องยอมรับความจริงนะครับถ้า มันยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับหรือมันใช้งานไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็แก้ไขในแนวทางของตัวเองนะครับก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับติดตามนะครับสองตัวนี้นะครับก็คือลูกเจ้าทับทิมแดงกับลูกเจ้ากำไลทองนะครับว่าแนวทางนะครับว่าจะเป็นแบบไหนผมเองก็เริ่มมีส่งลูกเพาะตัวเองนะครับไปให้กับพี่ที่เขาทำการ แบบพิสูจน์ฝีมือทางเชิงกีฬาได้ลองเอาลูกเพาะผมเนี่ยไปใช้งานดูว่าใช้งานได้จริงไหมนะครับเพราะว่า เอฟ ซี ที่แบ่งปันจากผมไปเนี่ยแบ่งไปตั้งแต่ลูกไก่นะครับบางท่านติดต่อกันอยู่ก็ยังพอได้เห็นแนวทางนะครับบางท่านไม่ได้ติดต่อนะครับผมก็จะไม่รู้เลยแนวทางที่ผมพัฒนาอยู่เนี่ยมันใช้งานได้ไหมนะครับก็อย่างที่บอกนะครับจินตนาการและแนวทางนะครับเป็นสิ่งที่เราอยากทำนะครับแล้วก็ต้องมาดูผลลัพธ์นะครับว่า มัน มันใช้งานได้ไหมแล้วมันเป็นแบบที่เราต้องการไหมนะครับมันถึงจะเรียกการพัฒนานะครับถ้าแนวทางจินตนาการของตัวเองนะครับแล้วไม่ ไม่ยอมรับความจริงที่ตัวเองพัฒนาออกมาได้นะครับท่านก็จะไม่ได้พัฒนาไปไหนนะครับความจริงนะครับของนักพัฒนาก็คือต้องกล้ายอมรับ ในแนวทางของตัวเองที่ผิดพลาดนะครับผมเองยินดีน้อมรับนะครับในสิ่งที่ตัวเองศึกษาอยู่แล้วก็ลงมือทำนะครับถ้ามันไปได้จริงไปได้ดี อยากทำดีขึ้นก็ คิดแล้วก็ สร้างจินตนาการของตัวเองต่อไปนะครับแต่ถ้ามันยังใช้ไม่ได้ยังต้องแก้ไขต้องปรับปรุงก็เรียนรู้ไปกับมันนะครับแล้วก็แก้ไขปรับปรุงในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับทำให้มันกลายเป็นความหลงไหลนะครับแล้วมันจะไม่หยุดเรียนรู้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับกิ๊บปีกใบประวัติมีความสำคัญนะครับเมื่อวันหนึ่งท่านจะ อยาก พิสูจน์ว่าแนวทางตัวเองใช้งานได้ไหมผมว่า ยากนะครับที่ท่านจะจำสายพันธุ์ของท่านได้ถ้าไม่ทำประวัติไว้นะครับ สังเกตดูนะครับซุ้มฟาร์มแต่ละฟาร์มที่เป็นฟาร์มใหญ่แล้วก็ ทำถึงการออกไปพิสูจน์ฝีมือทางเชิงกีฬาแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์แบ่งปันส่วนมากเนี่ยจะใช้ลูกเพาะนะครับหรือไม่มีมีการพิสูจน์ของบทที่ผสมออกมาเป็นลูกเพาะว่าใช้งานได้ไหมนะครับใช้งานได้จริงไหม ขาดตกตรงไหนนะครับฟาร์มฟาร์มแบบนั้นนะครับที่เป็นนักพัฒนาจะอยู่ได้นะครับแล้วก็ยังแบ่งปันได้นะครับแต่ถ้าท่านนะครับทำแล้วไม่ได้พิสูจน์สายพันธุ์ตัวเองไม่ได้พัฒนาสายพันธุ์ไม่ได้เรียนรู้ลูกเพาะตัวเองว่าเป็นแบบไหนนะครับก็ อาจจะไม่สำเร็จนะครับอาจจะนะครับหรือจะสำเร็จก็ได้ครับแล้วแต่ซุ้มฟาร์มนั้นๆนะครับแต่ก็ไม่ก้าวไม่ไม่เขาเรียกไม่ล่วงเกินนะครับก็เอาที่ของผมก็แล้วกันเป็นหลักนะครับวันนี้ก็มาทำคลิปแบ่งปันในเรื่องนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับทองประเสริฐฟาร์มนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นแนวทางการพัฒนานะครับสายพันธุ์แต่ละซุ้มแต่ละฟาร์มนะครับยินดีครับที่ให้ข้อมูลนะครับสวัสดีครับ